สวัสดีครับรถนางฟ้านะครับ วันนี้พามารีวิว รถเข้าใหม่นะครับ2คันมี Tzr แล้วก็ Serpico นะครับ นี่ไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เรามาดู Tzr นะครับต่อจากคลิป ที่แล้วนะครับอันนี้ก็ ทำการเช็ค รายละเอียดเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้เลยนะครับก็เอาไปเทสการขับขี่เรียบร้อยนะครับรถวิ่งดีนะครับ Tzr คันนี้เอกสารครบโอนนะครับภาษีขาดเกินนะครับ ชุดสีนี่ทำใหม่นะ สีออกน้ำเงินฟ้าๆนะครับความสวยความงามผมให้ไปประมาณ 90% แล้วก็จะมีตำหนิ การใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ สีโครงนะครับสีสวิงอาร์มสีพักเท้า นี่นะ เก็บมาแล้วนะครับสวยๆเงาๆเลยก็ 90% เหมือนกันนะครับล้อก็เป็นล้อขอบ 17 นะครับ 17 หน้าหลังก็ขึ้นซีลวดใหม่ นะครับเครื่องก็น่าจะฟิตใหม่แล้วแหละผมเห็นมีรอยประเก็นด้วย นะครับ ฟิตมาจากเจ้าของเก่าเขา นะครับ ระบบไฟนะครับคันนี้ครบ ทุกจุดเลยนะครับครบทุกจุดเลยว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนะครับไฟเบรก ไฟเลี้ยวแต่ดังนะครับ ไฟหน้าใหม่นี่ก็ติดนะครับคันนี้เป็น มอเตอร์วาล์วสายสีเหลืองนะ สายสีเหลืองอยู่ใต้ถังนะทำงานปกติเดี๋ยวให้ฟังเสียงนะ เนี่ยฮะทำงานอยู่นะแต่ว่าเสียงเบามากเลยนี่นะก็จะมีไฟเกียร์ว่างไฟเตือน2ที่นะครับไฟสูงพวกไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยก็ติดนะ เนี่ยแต่ดังปิ้นๆ นะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้านท้ายนะเดี๋ยวผมใส่ให้นะผมยังไม่ได้ใส่นะครับระบบเบรกดีนะทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับ2ทีอะไรก็แยกปกติ นะครับ เนี่ยก็ออกแนวสไตล์เดิมๆอาจจะมี ขี้ดินมีสนิมนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาปั้นใหม่แต่ก็ว่ามันก็ไม่ได้เก็บเนียนหมดทุกจุดนะสีโค้งด้านนี้สวยมากเลยนะ นี่นะ ก็ถือว่า สวยใช้ได้นะครับสมราคาเขา นะครับฟังเสียงเครื่อง นี่นะครับฟิตสตาร์ทติดง่ายฮะ มีติดมือฮะท่อผ่ามาแล้วนะ เนี่ยเครื่องดีฮะเงียบกริบเลยไม่มีดังไม่มีหอนเลยนะครับท่อเนี้ยรอยผ่ามาเลยนะครับเหมือนเพิ่งผ่ามาใหม่ นะครับเสียงเวลาวาล์วเปิดนี่แป๊ดมากเลยนะ ก็คือเครื่องดีพร้อมใช้นะครับความร้อนปกติคันนี้ผมไปลองวิ่งดูแล้ววิ่งดีมากเลย นะครับ ไปดู ไฟหน้า ตามสูงก็ติดนะ ไฟหน้าใหม่ก็ติด เนี่ยไฟท้าย ไฟเบรกอะไรก็ติดนะครับ ไฟเลี้ยวก็ติดนะ เดี๋ยวไฟเลี้ยวด้านหลังผมใส่ให้ก็คือระบบไฟนี่ครบเลย นะครับ ทรงรถก็ถือว่าใช้ได้นะครับสวยๆหล่อๆใครที่กำลังมองหา TZR นะครับเอาไปใช้งานเอาไปขี่เล่นหรือจะไปเก็บเพิ่มหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะก็ลองดูคันนี้นะครับ ออฟรันใช้ได้นะ มาฟังราคานะครับ TZR คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 23,900 บาทนะครับ 23,900 บาทเอกสารครบโอนภาษีขาดเกิน 3 ปีนะครับ 23,900 บาทก็ฝากไปด้วยนะครับ TZR ครับ มาดูอีกคันนึง คันนี้เป็นสายคาวาซากินะครับ Serpico นะครับคันนี้ลายสวยมากเลยนะครับสีเหลือง Bumblebee นะฮะหาสติกเกอร์อะไรนี่ เป็ดน้อยนะครับคันนี้เอกสารครบโอนนะครับภาษี65นะครับคันนี้ภาษีขาดแค่ปีเดียว นะครับก็จัดสภาพมาแล้วนะครับจัดทรงมาสวยงามมากๆนะครับหล่อๆเลยคันนี้ก็วิ่งดีเหมือนกันนะครับผม test แล้วนะครับขี่ง่ายนะครับคันนี้ใช้เป็นระบบวาล์วเดิมนะไม่ได้ล็อกวาล์วนะครับ งานสีชุดสีนี่ผมให้ไปประมาณ 90% เหมือนกับ TZR เลยนะครับก็พอมีตำหนิเล็กน้อยนะครับ สีโครงก็สวยงามนะครับสีฝาเครื่องก็ยังโอเคนะก็มีตำหนินิดหน่อย นะครับ ใช้เป็นระบบวาล์วเดิมนะครับคาบูเคเหลี่ยมแล้วก็ท่อเลส นะครับปลายคาร์บอนทรงกระดก นะครับสวยงามแล้วก็สวิงอาร์มมีเดียมเกียร์โยง นะครับ ชุดหน้าคันนี้อันนี้น่าจะเป็นของทักซิโดนะครับทักซิโด ก็ แกนไม่เล็กมากนะครับก็ถือว่าสวยนะครับทรงสวยหม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำมีเนียมทรงซิ่งนะครับปั๊ม อะไรนี่ เต่าแบมโบ้เต่านะครับ ไฟหน้าใสๆเลยนะครับ คันนี้มันไม่มีแบตเตอรี่นะมันก็ออกทรงซิ่งๆนิดนึง แต่ว่าก็ยังไม่ซิ่งจ๋านะครับวัดรอบขึ้นนะเป็นวัดรอบไฟฟ้านะครับไฟเกียร์ว่างเกียร์6ไฟเตือนน้ำมันไฟ2ทีอะไรนี้ก็ติดหมดเลยนะครับแผงคอเป็นของ ZX ละแบริ่งมาแล้วก็เห็นของ SRX นะครับสวยงามนะครับประกับโดมิโนปั๊มเบรกนิชชิน แล้วก็มือคลัตช์นิชชินนะครับ สวยงาม ล้อเป็นล้อ 17 18 นะน่าจะของโมลานะครับล้อสีน้ำเงินโมลา17 18 ก็ทรงสวยนะล้อ 17 18 มันก็จะประมาณนี้เลย นะครับ ยางก็ยังเหลือครับยางยังใช้ได้เยอะ นะครับ ด้านหลังก็ดุมดัมแดดนะครับยอดนิยมนะครับก็คือมันหาสเตอร์ง่าย นะครับแล้วก็โช้คหลัง อันนี้เป็นของแกสซี่นะครับปรับสูง ปรับต่ำปรับ rebound ปรับได้หมดเลยนะครับหนึบมาก นะครับอันนี้ถัง2ทีก็แยกปกตินะถัง2ทีเป็นถังมีเนียมอยู่ใต้เบาะ นะครับ นี่นะภาษี65ทะเบียนจังหวัดเลย นะครับ โซ่สเตอร์มีเนียมนะโซ่เล็ก415นะครับ ชุดไฟเป็นกล่องใหญ่นะ กล่องไฟเขาเรียกกล่องใหญ่กล่องไฟอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเกียร์โยงประคองเกียร์ นะครับ สวยงามอันนี้ก็ฝาครอบสเตอร์ก็มีตำหนินิดนึง นะครับสวยหล่อนะทรงหล่อมากเลยนะครับ Serpico ไปฟังเสียง นะบิดสตาร์ทติดง่าย นะฮะก็จะมีไฟเกียร์ว่างเตือนน้ำมันติดนะครับติดครบเลย ไฟเกียร์6ก็ติดนะผมไปลองขี่แล้วไฟเกียร์6ขึ้นนะวัดรอบไฟฟ้านะครับอย่างที่แจ้งไประบบไฟก็ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวก็ไม่ได้ต่อมานะต่ำสูงก็ติดนะครับต่ำสูงหน้าไมค์ก็ติด ก็ประมาณนี้นะครับไฟหน้าไฟท้าย เครื่องเงียบกริบ นะครับ เงียบกริบไม่มีดังไม่มีหอนเลยใช้เป็นระบบวาล์วเดิมวาล์วปิดเปิดปกติ นะครับ เบิ้ลติดมือมากๆนะครับวิ่งดีนะครับวิ่งดีขี่ง่ายขี่สนุกนะครับเอาไปขี่หล่อๆได้เลยนะ Serpico คันนี้ ดับเครื่องก่อน มาฟังราคานะครับ Serpico คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ 47,900 บาท เอกสารครบโอนภาษี65นะครับ สวยๆ ทรงหล่อๆ นี่เลย นะครับ บ้านเองเกินแน่นอนนะสายคาวา ราคาสูงอยู่แล้วนะครับ 47,900 บาทนะครับ Serpico ครบโอนภาษี 65 นะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาแล้วเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่ง เฟสบุ๊ค นะครับเพจรถนางฟ้านะครับ อันนี้ก็สามารถทักมาขอรายละเอียดได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะ ค่าจัดส่งแล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับ วันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับ Tzr 23,900 บาท แล้วก็ Serpico 47,900 บาท นะครับ ก็รีวิวประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ